พระเมธี วชิโรดม ได้กล่าวเอาไว้ว่า หัวใจของการดำรงชีวิตอยู่อย่างดีที่สุดก็คือ การดำรงชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาท ไม่ประมาทในอะไรเล่า ไม่ประมาทในชีวิตว่าจะยืนยาว ไม่ประมาทในวัยว่ายังหนุ่มสาว ไม่ประมาทในสุขภาพว่ายังแข็งแรง ไม่ประมาทในเรื่องเวลาว่ายังมีอีกมาก ไม่ประมาทในธรรม ว่าเอาไว้ก่อน วันหลังค่อยสนใจ ค่ะ ความไม่ประมาทในชีวิต เราควรระมัดระวังนะคะ เมื่อเราคิดสิ่งใดอันเป็นประโยชน์ทั้งตนเองและผู้อื่น เราจงรีบทำ รีบขวนขวาย ไม่ว่าจะชีวิตจะอยู่ในช่วงใด ก็ขอให้เราจงตั้งใจทำแต่ความดี ดูแลสุขภาพ และไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นกายวาจาใจ และควรหมั่นเจริญ ให้ตนเองมีคุณธรรมความดี เพราะคุณธรรมจะนำเราไปสู่ชีวิตที่สงบสุขค่ะ ด้วยรักและห่วงใย โชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ